สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทาโรต์ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมีน Pisces ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 6 เหรียญ The Chariot Judgment The Tower 1 ดาบ The Hangman ราชินีถือไม้เท้า Death อัศวินถือถ้วย อัศวินถือไม้เท้า ตัวตนเป็นคนที่มีจิตเมตตา เอื้ออารี ใจบุญ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่คิดว่าตัวเองจะลำบาก บางครั้งบางคราก็ช่วยจนตัวเองไม่มีเหลือ หรือไม่พอจะใช้จ่าย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำเกินตัว หรือทุ่มสุดตัวมากจนเกินไป การเรียน การศึกษา พอเอาตัวรอดได้ ใครให้มาช่วยติวก็ช่วยเหลือ ใครที่ทำไม่ได้ ก็มักจะเข้าไปช่วยตลอด ไม่ว่าเขาจะร้องขอ หรือเขาจะไม่ร้องขอก็ตาม จะว่าเสือกหรือจะว่ายุ่งก็ว่าได้ แต่ก็เป็นคนที่ทนเห็นใครเดือดร้อนไม่ได้ หรือเห็นใครตกทุกข์ได้ยากไม่ได้ สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ ที่กำลังเรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต การเงิน เศรษฐศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ศิลปะ หรือทางด้านวัฒนธรรมประเพณี หรือสาขาวิชาเฉพาะ การงาน อาชีพ งานค่อนข้างจะต้องมีความเสียสละสูงมาก ส่วนใหญ่แล้วจะต้องทำงานนอกเวลาหรือเกินเวลา หรือทำงานในวันหยุด ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้พักผ่อน แล้วบางครั้งบางคราก็จะต้องศึกษาทางด้านภาษาวัฒนธรรมศิลปะ หรืออาจจะศึกษาด้านอื่นๆเยอะแยะมากมายที่ไม่ใช่เกี่ยวกับท้องถิ่นหรือบ้านเกิดตัวเอง อาจจะต้องไปเจอสถานที่ใหม่ ภาษาใหม่ๆ หรือภาษาถิ่นอื่น หรือภาษาต่างถิ่นต่างแดน หรือจะต้องใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เหมือนเดิม แล้วก็จะเจอปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆบ้างในการดำเนินชีวิตหรือในการทำงาน ประเภทงานประเภทอาชีพ ชนิดงานชนิดอาชีพ อาจจะทำอยู่ หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักมนุษยศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ นักขุดค้นวัตถุโบราณ หรือนักพิสูจน์ ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีของยุคอดีตแล้วก็ยุคปัจจุบัน นักสังคมสงเคราะห์ หรืองานเกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ มีทั้งแบบรับเป็นประจำ และแบบที่รับเป็นงวดหรือเป็นก้อน งานค่อนข้างจะต้องมีความเสียสละตัวเอง อาจจะต้องใช้เงินส่วนตัวสำรองจ่ายไปก่อน หรือว่าอาจจะต้องมีการจ่ายก่อน หรือช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้รับเงินคืนกลับมา ค่อนข้างจะต้องมีความเสียสละสูงในทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ พยายามหางานพิเศษทำที่มีรายได้เสริม แล้วก็วางแผนการใช้เงิน เพราะว่างานที่ทำค่อนข้างจะเป็นงานที่ต้องเสียสละในด้านการเงินเยอะ ส่วนโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง แล้วก็อย่าหวังผลโชคลาภจากการช่วยเหลือผู้อื่นหรือช่วยเหลือใคร เพราะว่ามันจะไม่ได้สิ่งตอบแทนพวกนั้นกลับมาเลย ไม่ควรจะลงทุนด้วยเงิน ไม่ควรจะเสี่ยงโชคด้วยเงิน ทางที่ดีใช้วิธีประหยัดและหารายได้เสริมดีที่สุด สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไร้สาเหตุ อาจจะเกิดจาก เป็นภูมิแพ้โดยฉับพลัน เนื่องจากมีสภาวะมลพิษหรือฝุ่นควันเยอะแยะทำให้ร่างกายไม่สามารถขับของเสียออกมาได้ ควรจะออกกำลังกายหรือหมั่นดูแลรักษาสุขภาพ เพราะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้เกิดจาก ร่างกายของตัวเอง หรือการ ทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนใหญ่ จะมาจาก สภาวะมลพิษหรือ สภาวะแวดล้อมรอบๆตัวเองมากกว่า ในส่วนของอุบัติเหตุทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ก็ตามหรือในการเดินทาง ไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักครอบครัว คนโสด ให้ระมัดระวังในการเลือกคู่หรือในการพบเจอใคร เพราะบางทีอาจจะเจอคู่กรรมคู่เวร มีรักกัน มีทะเลาะกัน มีตบตีถกเถียงกัน ช่วงนี้ไม่เหมาะไม่ควรที่จะเลือกคู่ครองหรือคบหาใครหรือมีแฟน ช่วงนี้ พยายามตั้งสติ แล้วก็พยายามสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ชีวิตก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไปเรื่อยๆราบๆเรียบๆไม่ค่อยมีอะไร